ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่อง เอ่อ พระกำแพงซุ้มกอ พิมพ์กลางนะครับ พระสภาพที่เราจะเจอบ่อยนะครับคือพระสภาพที่มี ผ่านการล้างและใช้มาอย่างหนักครับ ที่มีคนชอบถามว่า จำนวนชั้นที่ปรากฏอยู่ แปดชั้นที่ผมเคยกำหนดไว้นั้นนะ ขั้นต่ำสุดควรจะมีอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็จะให้ดูพระองค์นี้เป็นมาตรฐานได้เลยครับว่าพระองค์นี้เนื่องจากผ่านการล้างมาอย่างหนักนะครับ แล้วก็ใช้มาอย่างหนักเลยนะครับจะเห็นนะฮะ ว่า สภาพผิวเนี่ยเหลือแต่เนื้อในจริงๆนะครับ คราบกรุไม่เหลือเลยนะครับคราบกรุไม่เหลือเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังก็ได้นะฮะด้านหลังดูนะฮะ สะอาดเลี่ยมเลยเลยครับแม้แต่ด้านข้างก็ตามนะฮะ ไม่มีเหลือนะฮะ คราบกรุหมดไปแล้วนะเพราะนั้น ก็เหลือแต่ คราบที่พอจะเหลือเกิดใหม่นะครับ ไม่ใช่คราบเก่านะฮะคือคราบปูนนะฮะ นะฮะคราบปูนนี่ยังอยู่นะฮะคราบปูนยังอยู่เพราะว่าคราบปูนเขาเกิดอยู่เรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ ชั้นที่นอกจากคราบปูนแล้วก็จะมี คราบ ยางไม้นะฮะที่เคลือบอันนี้ก็ถูกล้างไปหมดแล้วนะฮะไม่มีแล้วนะฮะ หายไปสองแล้วนะ คราบกรุคราบยางไม้หายไปแล้วคราบปูนเกิดขึ้นใหม่นะครับ อันนี้ คราบชั้นต่อไปก็น่าจะเป็นคราบ เนื้อยุ่ยครับเนื้อยุ่ยเนี่ย ยังปรากฏอยู่นะครับอันนี้เนื้อจริงเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อจริงอย่างที่เห็นเนี่ยสีเข้มๆนะ แล้วเนื้อยุ่ยก็อยู่ที่ตามขอบขอบนะฮะตรงสันกร่อนเนี่ยจะมองเห็นบ้างนะครับ เนี่ยบริเวณนี้กร่อนนะฮะจะมีเนื้อในใช่ไหมฮะนี่เนื้อในเนื้อเนื้อยุ่ยอยู่ภายนอกนะฮะ เนื้อยุ่ยตัวนี้ขั้นเลยจากเนื้อยุ่ยไปก็จะเป็นทรายมนใช่ไหมครับทรายมนนะฮะ ทรายมนนี่ยังปรากฏอยู่นะครับแต่ร่องทรายเนี่ยเนื่องจากพระกร่อนมาก ส่วนที่ควรจะเห็นร่องทรายบ้างก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นทรายมนนะฮะร่องทรายจะมีบ้างนะฮะแต่ต้องหาเยอะเลยครับมองอยู่ด้านข้างน่าจะมีครับ ด้านข้างนั้นจะมีนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นร่องทรายไปก็ต่อไปก็จะเป็นคราบน้ำว่านนะครับ นะ คราบน้ำว่าน ก็มีอยู่ทั่วไปนะฮะอันนี้ไม่มีปัญหาครับเป็นทั่วไปใช่ไหมครับเป็นคราบคราบเป็นสี อ่าเป็นฉ่ำๆเนี่ยฮะเรียกว่าคราบน้ำว่านนะฮะ แล้วก็อันต่อไปก็เป็น ความเหี่ยวในเนื้อความเหี่ยวในเนื้อไม่มีปัญหานะครับนี่ยังชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะปรากฏอยู่ก็คือคราบปูน คราบน้ำว่านนะฮะ เม็ดทรายมูล คราบแล้วก็ความเหี่ยวในเนื้อนะครับมีกี่อย่างครับหนึ่ง คราบปูน สอง เม็ดทรายมูล สาม คราบน้ำว่าน สี่ ความเหี่ยวในเนื้อนะครับนะร่องทรายนี้จะเห็นประมาณ สี่ถึงห้า เนี่ยครับ ร่องทรายเดี๋ยวลองดูด้านข้างนะครับจะเห็นชัดเจนนะฮะด้านหลังก็ไม่มีนะฮะ เนื่องจากกร่อนมากนะฮะ ร่องทรายก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ด้านข้างจะเหลือมากหน่อยนะครับนี่ฮะด้านข้างจะมองเห็นนะฮะ ลักษณะของร่องทรายนะฮะร่องทรายแล้วก็เม็ดทรายมนนะฮะเม็ดทรายมนบริเวณนี้ก็เห็นนะฮะ เม็ดทรายนูนมนเหี่ยวฉ่ำนวลนะฮะไม่แพร่นะฮะเม็ดนี้เม็ดที่แพร่อยู่ด้านนี้ครับเพราะฉะนั้น พระเนื้อที่ที่เห็นชัดเจนก็คือหลักหกนะครับหลักหกก็คือเม็ดทรายนูน มนเหี่ยว นะ ฉ่ำ ฉ่ำนะฮะนวล แล้วก็แพร่อันนี้ร่องทรายอันนี้พอมองเห็นนะฮะร่องทรายตรงนี้เห็น นะครับ เพราะฉะนั้นเม็ดทรายหกลักษณะจะปรากฏชัดเจนนะครับอันนี้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็หลักเจ็ดนะครับหลักเจ็ดที่เราจะมองเห็นในเรื่องของการงอกนะฮะบนสันก่อนอันนี้ทั่วไปแม้กระทั่งด้านนี้ก็ยังเห็นนะฮะ เห็นการงอกชัดเจนนะครับอย่างเช่นตรงนี้เห็นการงอกขึ้นมาชัดเจนบริเวณที่กร่อนนะฮะ เพราะฉะนั้น ลักษณะเหล่านี้ไม่ค่อยมีปัญหานะฮะหลักหกหลักเจ็ด นะครับแต่แปดชั้นเนี่ยเหลืออยู่เพียงไม่เกินห้านะครับประมาณห้าชั้นนะครับ เนี่ยฮะด้านข้างก็จะมองเห็นร่องทรายชัดเจนนะครับรอยทรายเลื่อนก็ยังปรากฏอยู่นะฮะ มีรอยตัดด้านนี้นะครับตัดมาแบบนี้แล้วก็มีเม็ดทรายเลื่อนนะร่องทรายเลื่อนตรงนี้ชัดนะครับ คราบยางไม้ตรงนี้อาจจะมีปรากฏอยู่นิดหน่อยอ๋อพอมีครับเนี่ยฮะตกลงคราบยางไม้ยังมีนะครับ เพราะนั้นถ้าจะดูลักษณะของลักษณะแปดชั้นต้องมาดูด้านข้างครับนะครับ คราบกรุยังพอมีนะครับ ปะปลายนะฮะคราบยางไม้นะฮะ เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับคราบปูนยังอยู่ตรงนี้ด้านนอกยังอยู่นะฮะคราบปูนคราบกรุคราบยางไม้ ร่องทรายเม็ดทรายมนอ่าถ้านับรวมด้านข้างด้วยอ่าตกลงครบแปดนะฮะ แต่ว่าถ้านับด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเหลือแค่ห้านะครับนะ อันนี้เพิ่มคราบกรุคราบยางไม้ นะฮะ แล้วก็ ลักษณะอื่นก็ครบอยู่ฮะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นการดูพระที่เนื้อกร่อนๆขนาดนี้นะฮะต้องพยายามหาจุดด้านข้างจุดที่กร่อนน้อยลงน้อยกว่านะครับ นะครับอย่างเช่นแต่ด้านหน้าเนี่ยไม่เห็นแน่นอนนะครับ แต่สิ่งที่จะเห็นปรากฏคือความเหี่ยวฉ่ำนวลนะฮะเหี่ยวฉ่ำนวลโดยทั่วไป ฉ่ำหมดเลยใช่ไหมครับในที่ที่มองเห็นนะครับ นะฮะ นะฮะอย่างเช่นบริเวณนี้นะครับก็เหี่ยวฉ่ำนวลหมดไม่ว่าจุดไหนก็เหี่ยวฉ่ำนวลหมดนะครับ เม็ดทรายก็เหี่ยวฉ่ำนวลหมดทุกจุดเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้ใช้สำหรับในการดูพระที่ผ่านสภาพการใช้ มาหนักนะฮะใช้มาล้างมาหนักแล้วก็ใช้มาหนักนะฮะ ลักษณะเม็ดทรายจะชัดเจนนะครับ นูนมนเหี่ยวฉ่ำนวลแพร่นะครับครบหมดนะครับ นะฮะ ตกลงหลักแปดครบนะฮะในองค์นี้ตอนแรกดูเหมือนจะไม่ครบนะครับในด้านหน้าและด้านหลัง พอไปพิจารณาด้านข้างแล้วตกลงครบครับนะฮะนี่คือหลักการดู พระที่ผ่านสภาพการใช้มาหนักล้างมาหนักนะฮะยังไงก็ยังปรากฏลักษณะที่ต้องการ ที่จำเป็นต้องดูนะฮะได้อย่างชัดเจนนะครับนี่ฮะคือหลักการดูพระ เนื้อ ดิน ดินดิบนะฮะที่ใช้มาอย่างหนักนะครับ แล้วก็ล้างมาอย่างหนักนะฮะ ดูไปดูมาก็ครบจนได้นะครับ เหี่ยวจำนวนทุกจุดต้องปรากฏใช่ไหมครับเนี่ยฮะ ดูลักษณะนี้จะปรากฏใช่ไหมครับเหี่ยวจำนวนนะครับก็ดูประมาณนี้นะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ